พยาบาลตำตีนดิ ตำตีนอื่นๆนำเห็นมันโยกเยกโยกเยกอยู่
จับแขน
บ้านนี่ตัวนี้มันก็สิบ่ถึงคือกัน พยาบาลไปหา ตัดหยังเรา
ตั้งเสาเพื่อที่จะวางแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
ตัดไม้มาหนุนหนุนนี่นะหนุนหนุนจังซี่นะ
ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ใหม่
เออตัดไม้มาหนุน มันสิหนุนเพราะว่ามันสิบ่ถือบ่ถือคลื่นแผง
อันเก่า เสียไปแล้วค่ะ
มันสิส่วนเขามันอยู่
แรงไม่พอด้วย
เออ
จะย้ายจากอันเก่าไปไว้อีกสวนหนึ่ง อันนี้ก็ซื้อแผงใหม่มาค่ะ
เอาไปหลายเอาสองเจ็ดสามเจ็ดกูละ เดี๋ยวเขาติดตรงให้ ไปวันเอา เอาไปไพ่ไปหยัง ไปไพ่ที่เป็นอันอันนั้นเท่านั้น
ผ้าไปว่า
ฮะ
ไปไปไป
ไม้ไผ่ที่ว่าเป็นเครือกล้วยเท่านะ
ขับกล้วย
เอามาตันตันมันน่ะ
เออเป็นอะไรเอามาเอามาขับเอามาห้องบ่ได้
เอามาห้อง มันสิได้หนามันสิเท่าเดียว
ว่าพาเอาหนูที่หนู
ปลามัน
ซื้อใหม่มาสี่แผงค่ะ วัตต์แรงขึ้น วัตต์สูงขึ้น
เอามา เอาพี่บ้านนี่ เอาเชือกมานำ
ใส่สองอันตัวเอา ว่าสั่น สองอันก็พอ
มันเตียงบ่ล่ะมันเตียงบ่ล่ะเสาแต่ละเสาเสาไปกัน ไปทางใดไปทางใดไปทางใดลูกเสาไปทางใดเบิ่งแหน่
ปลายตัวนี้ไป ตก อีกว่าโอเค ตามหาสางเลย
บางบันเขาก็สิว่าทำตัว
มันใครอยู่
ไปเออไปลงทุนแหละ
เราช่วยทิศทิศทิศเขาอยู่
ไอ้นี่มันขึ้น
ผมบ่ล่ะ
เบิ่งเลยพอจะว่างแห้งได้
มาถึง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 
ถึกถึก ถึกถึก ถึกก็มาขางคนมา
จะวางทั้งหมดสี่แผงค่ะ
เดี๋ยว
เอามาต่อกัน
เออโอเคเออเดี๋ยวมาทีละอันก่อน
โอ้ย เอากระดาษห้องนี้ ห้องปูน พอสู้กับไปมันแจกไป เอาตรงๆอีกนี่ละ จะตีแข็งไม่บัน
แสดงว่าวางตรงนี้นี่จะได้
เริ่มผุดคือว่าก็ดีคือว่า
ได้รับแสงทั้งวันเลยใช่ไหมคะนี่
แม่และเป็นของน้ำเลยตีที่กระด้างเลย <laughs> รู้เด็ดเนาะ
เอา ไปหู้นั่น
ขนุนก็
เห็นได้ของน้ำเลย
เน่า
รู้เด็ด
เอา
หมดละ
ของน้ำเลย
เอาเอา เอาลงอีกวะ
เอาเสือกเสาใส่ไปยัง
ฮะ
มันสนมันเสมอกันแล้ว เสือกเสาใส่ถึงก็ได้บ่
เอาเลย
เอาลูกเย็น
ได้แต่ว่ามุ่งไว้เลยเอาเห็ดของน้ำเลย
ดี ดีเก่าเอา
ยิบยิบเอาเลย
เอามาพี่ เรียบ
เสาตัวตองบ่ เสาบ่บ่พาดอันบ่
ดันเหรอดิ
นั่นแหละคือ
ว่าแล้วละ ดูดีกว่าเก่าอยู่
ติดแต่มันสิแหนไปกันเบิด
บาดจังหา หาลวดมามัดเสริมบ่
เออเสียมาเรื่อง
เอารถ
จุดนี้น่าจะโดนแดดทั้งวันเนาะ ตั้งแต่เช้า
ใกล้ต้นยาง
ถึงเย็นเลยแหละ
ตาน้ำมัน
อีกจักปีหนึ่งค่อยย้ายเพราะว่าไปไปคือว่านั่นเอาไปใช้เทิบเนาะ
มัน
เออไปใช้เทิบของไอ้เทิบพอดีเทิบเพื่อน
วางบนหลังคาบ้านเลยอะ
นั่นแหละ ตามบนหลังคาบ้านเลย
หัวเป่าเนี่ยว่าขุดเลยเฮ็ดสี่เหลี่ยมที่เลยหนองน้ำเลยยังว่ามุ่งไว้เลยหามองลูก ขุดไปในโตไปเลยเฮ็ดประตูล็อกบ่ไปดีกองก็ไว้ได้โน่น
ถึงบอล เอามาอีกนะเม็ดหนึ่ง
แผงใหญ่อยู่เนาะ แผงนี้กี่วัตต์นะ
คนจะคนละ
ห้าร้อยแปดสิบวัตต์
ห้าร้อยแปดสิบวัตต์สี่แผง เราจะใส่กับซัมเมอร์ อ่า
หนังเลย
แรงครึ่ง
เอาหนังเลยมาเลย ทางเดียวกันปล่อยเอาตรงทางเดียวกันนี่มาก่อน
อ่าระวังระวัง
อ่ะรถ นานพอเถิง
ไม่ถึง
พอเถิงเอาลงก่อน
สั้น
เอาหาตีหาไม้มาเสียบนี่ก็ลงเอาหู้นี่ให้มันออกมานี่
มัดไว้เลยต้องถึงกันยังต่าง
ไม้สั้นกว่า
เอาไป
ต้องเสียเราก็ได้
เอาเอาบันไดมา
ทางนี้เหลือเยอะ
ครับเดี๋ยวสิมัน
ยางยางยังหอดมาว่าพอดี <laughs> ยางยังหอดสนใหม่อยู่พอดีแหละ
ครับ เดี๋ยวสิป้อนเสียกให้ มาแต่หู้ก่อน
เอา มันแข็งไปสีแข็งไปไหนนี่
มันบ่ตรงหูเนาะ
อันนี้เป็นยังไง
ฮะ
สีสไลด์ไป ยับไปแนวยังสุดยาวคือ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 ง่ายเปล่ายับไปหางมันไป
จับตะหาง
ครับให้มันให้ให้มันได้พอดี เราไล่ไล่ไล่ไปอ่ะนะ
แก้เบิดแล้วบัด
เออก็แก่แล้วแต่ว่าใครกลัวต่อมันยัง
พอข้างล่างมันบ่ถูดอก
ครับครับแม่น
เออมามาทางบนไปก่อน
อ่า
ตัวนี้สิคายออก
ไม้ค้ำข้างล่าง
เออคอยไล่ไป
สั้นกว่า
แก่ขึ้นเยอะแล้วครับ
เออแก
แก่ขึ้นเพราะเขาเออ
แผงเลยไม้ไปหน่อยหนึ่ง
เออ ไปหูไปได้บ่
ต้องขยับแผงใหม่อ่ะ
ผมลงใช้ใช้ไปได้บ่
ความเหมือนใหม่คิดใหม่
เวลาจำกัด ต้องรีบ
ลงแก่ครับท่าน
เออ
สุดสุดสุดครับ
เออมันไปตัวไหนมาพอดีมือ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 
ยัง
เออโอเคที่ไหนล่ะ มาจาก ยกขึ้นขอบ
อ่าขยับขยับในส่วนท้าย
โอ้ยมันเข้าไปด้วยเถอะ
เออนั่นละ
เออ โอ้ย ได้บ่
ทำไมมันอ่อนล่ะ ต้องหาอะไรมาค้ำอีกนะตรง
อ่อน
เออ
หาค่ำ
นั้นน่ะ
ผมที่ทำให้ดอกเออผมจะหาเองดอก
เออเออ
อ่า
พอจะมัดในโลด
เอามาเติมต้น
พอจะเมิดโลดมันน้ำขึ้นผมเสียจัดการเรื่อง อยู่ เพื่อผมเสียหามาสาบยาวไป
เออ
ให้มันแหน่นข้างใน
หาไม้มาค้ำตรงปลายๆ
ไม่ค่ำละ
คำนี้ผมสีผมสีมัดเสริมขึ้นอีกก็ได้ หนาบด้วยกันมัดใหม่ด้วยกันเลยตรงไหน
เนี่ยว่าเราบอกนั่นตัดเอา ตัดเอาไปมัดอีกคู่หนึ่งผุด ไปตามลำดับ
อืม
นี่แหละสร้างสร้างเขาสร้างหัวมัน
มีไม่ได้
น้ำจะได้แรงขึ้น
เรื่องใครจะจ้างคนไม่ได้
ห่วย เฮ็ดกล่องสองสองตอนพอดีเนาะเฮ็ดกล่องเป็นหนึ่ง พอดีเป็นหนึ่งก็หกเมตร สามเมตร
อ่าเฮ็ดไปทีละเพราะทีละหมากเนี่ย มันเรื่องไง
นี่ละ
ความทุเรียนใหญ่ขึ้นมันสิบ่ได้แหลกคือเก่า เนี่ยโตดมาไปโตดมาพี่ไปโตดมันบ่แม่น มันบ่ล่ะ
ไปไปเห็ดของยีนหันเขาเกี่ยวซ่องหลอกครับเขาก็ หยุดเลย แต่ตั้น
โอ้อยู่เถียงนี้อ๋อ
โอนอยู่ว่าจะเสา
โอ้ ไอ้ยะ
อืม
อ้าว คนโตดเป็นผัวนี่มันสบายเว้ย
ทำงานได้แล้วค่ะ
ที่มันได้กิน
เออ นี่แบบนี้
ต่อ
แต่ว่ามาอยู่เพื่อนอยู่ซ่านบ่ได้เฮ็ดเป็นผมครับผม
ต่อสายเชื่อมเข้าหากัน ทั้งสี่แผง
เฮ็ดเองมาเฮ็ดเองเนี่ย
เออ
ว่าจะไผ
เรียบร้อย การตั้งแผงโซลาร์เซลล์ของเราวันนี้ เรียบร้อยเครื่องทำงานได้
สนับสนุนโดยช่างอะไรก็ว่าไปดิ
ช่าง
<laughs> โดยช่างมืออาชีพ
เออช่างผู้ใหญ่ใจดีมืออาชีพ
<laughs> โดยช่างมืออาชีพหรือช่างเถอะ
ครับ บ่ซ้ายเขานั่นเนี่ย
เออเอาบ่ได้ได้เพราะว่าเขาติเปิด เปิดไปเลยเนาะพระสัพพยาบาลไปเสียบเขาเลย
มัดตัวนี้บ่ได้บ่ซ้าย
ได้ เอามา
จริงๆแล้วเขาต้องมี
ไปเสียบเขาเราไปเรื่องที่ไปสร้างภาพที่สาผุน
เขาต้องมีอะไร
มันตรงนี้มัน
ฮะ
ตัวนี้เลยบ่
เออ
<laughs> มาแล้วค่ะ มาแล้ว <laughs> เปิดเครื่องแล้วมาเลย
นี่ขนาดว่าแห้งนะนี่ นี่ขนาดแห้งด้วยนี่ โอเคพอนะ